สวัสดีครับ เรามาพบกับเรื่องเล่าเย็นนี้กันดีกว่าครับผมก็พูดถึงข่าวแมนยูนะครับผมก็วันนี้ครับชื่อตอนว่าลีกปิดครับแต่ภารกิจยังไม่หมดนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้มีประเด็นอะไรพูดกันบ้างนะครับผม มาเริ่มกันที่เรื่องแรกครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ของแมนยูนะครับผมก็หลังจากที่เมื่อวานครับนัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกแมนยูก็เปิดบ้านเอาชนะ ทางวัตฟอร์ดไปได้ครับ1-0ครับ ปีนี้ครับแมนยูก็จบอันดับด้วยที่ 2 ของตารางนะครับผมก็มีแต้มทั้งหมด 81 แต้มครับชนะไป 25 นัดครับเสมอ 6 แพ้ 7 ครับยิงได้ 68 ครับเสียไป 28 ประตูครับถึงแม้ว่าปีนี้จะได้รองแชมป์นะครับผมแต่เชื่อว่าแฟนบอลหลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้สึกโอเคสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าอย่างอันดับ1แมนซิตี้ที่ได้ไปนี่โอ้โหแต้มทิ้งแมนยูแบบกระจุยกระจายเลยนะครับผมแล้วก็แต่ว่าถ้ามองในแง่ดีก็คือปีนี้ครับทำอันดับได้ดีขึ้นมากกว่าซีซั่นที่แล้วนะครับผมก็ถือว่า ผลงานโดยรวมก็ค่อนข้างโอเคแหละแมนยูนะครับผมปีนี้ก็ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับผม ประเด็นที่2ครับก็ไมเคิลคาริกครับหลังจากที่เมื่อวานครับลงเล่นเป็นนัดสุดท้ายครับในอาชีพการค้าแข้งของเขาแล้วครับในวัย 36 ปีนะครับผมก็คาริกครับในสิ้นสุดฤดูกาลนี้ก็เลิกเล่นฟุตบอลเป็นที่เรียบร้อยครับแขวนสตั๊ดไปนั่นเองครับแต่ว่าอาชีพในวงการฟุตบอลของเขายังไม่จบครับก็หลังจากนี้ครับทางคาริกก็จะขึ้นมาเป็นโค้ชครับของทีมแมนยูนั่นเองนะครับผมภายใต้การคุมทีมของมูรินโญ่นะครับผมก็ดูว่าทางคาริกครับจะพัฒนาฝีมือในการเป็นโค้ชได้ดีแค่ไหนครับก็ต้องตามลุ้นกันไปครับเรื่อยๆนะครับผม ประเด็นที่3ครับนั่นก็คือหลุยส์ฟาเรียนั่นเองครับผู้ช่วยของมูรินโญ่ครับก็ออกมาบอกกับทางสโมสรนะครับว่าจะขอแยกทางกับมูรินโญ่ครับเพื่อที่จะเดินตามเส้นทางตัวเองในการเป็น manager นะครับผมก็เชื่อว่าวันหนึ่งครับน้ามูก็ได้ออกมาบอกครับว่า คิดว่านะสักวันหนึ่งเนี่ยคงจะได้ทำทีมมาสู้กันแน่นอนครับระหว่างเขาแล้วก็หลุยส์ฟาเรียนะครับผมแต่ว่าก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับแต่ว่าอนาคตก็ไม่แน่นะอาจจะได้เจอกันอีกนะครับผมในสนาม ประเด็นที่4นะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับเดวิด เดเกอาครับก็จนได้ครับผมหลังจากที่เป็นฮีโร่ให้แมนยูมาในช่วงแบบ 3-4 ปีหลังครับก็ต้องบอกว่าปีนี้ครับเป็นปีของเขาจริงๆครับก็หลังจากที่เก็บคลีนชีทไปได้ 18 นัดด้วยกันนะครับผมทำให้แมนยูไม่เสียประตูเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็ปีนี้ครับสุดท้ายเขาก็ได้รางวัลถุงมือทองนั่นเองครับ Golden Glove ครับก็เป็นของเดวิด เดเกอานะครับในปีนี้ครับผมก็ยินดีด้วยอีกทีครับสำหรับเจ้าลามาครับเดวิด เดเกอานะครับผม ประเด็นที่5นะครับผมก็หลังจากที่แมตช์เมื่อวานครับในโอลด์แทฟฟอร์ดครับก็จะเห็นได้ว่ารอบๆสนามครับก็จะมีแบนเนอร์ครับให้กำลังใจทาง ป๋าเฟอร์กี้ครับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันของเรานั่นเองครับให้หายป่วยไวๆนะครับผมก็ถือว่าทุกคนครับก็พร้อมที่จะ support ครับส่งกำลังใจให้เซอร์เลยครับหายกลับมานั่งดูแมนยูนะครับอีกครั้งหนึ่งไวๆนะครับผมก็เซอร์เลยครับก็เป็นที่รักของแมนยูมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานนะครับผมตอนนี้ก็เส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็อยู่ในระหว่างการฟื้นฟูนะครับผมก็เชื่อว่าวันหนึ่งครับในใกล้ๆนะครับน่าจะกลับมานั่งดูแมนยูได้อีกครั้งครับสำหรับป๋าเฟอร์กี้นั่นเองนะครับ มากันที่ประเด็นที่ 6 นะครับผมก็อองโตนี่มาซิยาครับชื่อหายไปจากเกมที่แมนยูเจอกับวัตฟอร์ดในนัดสุดท้ายในพรีเมียร์ลีกเฉยเลยนะครับผมก็หายไปไหนครับมูรินโญ่ครับก็ออกมาบอกนะครับว่าทางมาซิยาวเนี่ยเจ็บตอนซ้อมครับเมื่อวันศุกร์เนี่ยก็เจ็บที่หัวเข่านะครับผมก็ตอนนี้ครับทำให้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะกลับมาลงเล่นในเกม FA CUP ที่จะเจอกับเชลซีในวันเสาร์นี้ได้หรือเปล่าครับก็ตอนนี้ครับที่แมนยูต้องลุ้นครับก็จะต้องมีมาซิยาครับแล้วก็ทางโรเมโลลูกาคูครับที่แฟนแมนยูอยากให้หายกลับมาทันในเกม FA CUP นัดชิงเหลือเกินนะครับผม มากันที่ประเด็นสุดท้ายนะครับผมก็ถึงแม้ว่าพรีเมียร์ลีกจะจบลงไปแล้วครับแต่ว่าแมนยูแล้วก็แฟนๆชาวผีแดงครับภารกิจของเรายังไม่หมดนะครับผมในเสาร์นี้ครับ FA CUP นัดชิงชนะเลิศครับแมนยูครับจะบุกไปเยือนเวมบลีย์ครับแล้วก็เจอกับทางเชลซีครับสิงห์บลูนั่นเองนะครับผมก็นั่นแหละครับเป็นถ้วยเดียวที่เหลือของแมนยูแล้วก็เชลซีในปีนี้ที่ได้ลุ้นกันนะครับผมก็ตามลุ้นตามเชียร์กันได้นะครับเสาร์นี้นะครับว่าใครจะคว้าถ้วยใบสุดท้ายในเกาะอังกฤษไปครองในปีนี้นะผมจะเป็นแมนยูหรือเชลซีครับที่จะได้ไปครับตามลุ้นกันครับ นั่นแหละครับเพื่อนๆก็เป็นเรื่องเล่าเย็นนี้นะครับผมของแมนยูไนเต็ดนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับผมในตอนหน้าครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ